พระคาถาค้าขายดีของหลวงพ่อเสือดำ พระคาถาบทนี้ท่านให้สวดภาวนาเป็นประจำ จะทำให้ค้าขายดี ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า นะลือชา กุติยะปัญจลือโสกัจจะ สวลังวลังลือมหันตา นะมามิหัง กะรินิอัครานิชาตานิ อุณาโลนาถังเพชรตังโหติอสังวิสุโลปุสะภุพะสันทุโนพุทโธ จงเป็นที่นิยมของประชาชน อิทะคะมะ อิทิเตตะโส คันหังคันหาหิ ทามะสาสัทธาเทวราชาจงเห็นหน้าแม่ค้าสานังพุทโธภควาติ พระคาถาบทนี้มีพระพุทธคุณเสริมสิริมงคล ความโชคดีทางด้านการค้าการขายให้มากยิ่งขึ้น ควรสวดพระคาถาพร้อมกับน้ำสะอาด และนำน้ำดังกล่าวมาประพรมให้ทั่วบริเวณร้านค้าหรือแผงขายสินค้าของเรา